รู้สึกยังไงนะ
ฮะ
เวลาเห็นแล้วมันเป็นยังไง ฮะ
<laughs> ไอ้มันก็ตะขิดตะขวงใจ
เนี่ยยังไงตรงนี้
อืม ตรงนี้
แล้วอยากทำยังไง
<laughs> ก็
อ๋อ
ก็ก็เฉยเฉย
ก็เฉยๆ
ก็อยู่เฉยเฉย
ก็เฉยๆ
อืมก็มันทำอะไรไม่ได้
เอาแล้ว อะไรคือทำอะไรไม่ได้
ก็จะทำยังไงอ่ะ ก็อยู่เฉยเฉย
เอา
อืมจะให้ทำยังไงอ่ะ
เรื่อง
เรื่อง ก็เรื่องอะไรอ่ะ ที่ตัวถามเขา
เรื่องเอาเวลาเห็นเขาคุยกับคนอื่น
ก็เวลาเห็นคุยกับคนอื่น ก็รู้สึก ก็รู้สึกอยากคุยด้วย
อ๋อไม่ห่วงแล้วเหรอ
หวง หวงสิ
ห่วงแล้วทำไมไม่ห้าม
ก็อยากห้ามแต่มันห้ามไม่ได้ไง ก็คุยเหมือนเดิมอ่ะ
ก็เขา จะห่วงทำไมเขาคุยแบบเปิดเผย
เขาห้ามได้เหรอ
เขาเขาคุยแบบเปิดเผย
ก็นั่นแหละ ก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้
มันเสียวตรงไหนนะ
มันเจ็บตรงนี้
ตรงไหนนะ
ตรงนี้
ตรงนี้เราทำยังไง
ตรงนี้ก็อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆทำไม
อืมก็จะทำอะไรได้เหรอ ไอ้เอาแย่งโทรศัพท์มาแล้วก็คุย หรือไม่งั้นก็ตัดสายทิ้งเหรอไม่ได้บ้า
ทำไมถึงทำไม่ได้
อ๋อ ก็ตัวคุยอยู่
เรารู้ว่าเป็นคนอื่น
ฮะ
ก็รู้ว่าเป็นคนอื่น
ก็รู้ไง
แล้วทำไมถึงไม่เลือกที่จะทำแบบนั้น
ก็มันจะไอ้นั่นเกินไป
มันจะอะไร
มันจะเกินไป
มันจะเกินไป อะไรเกินไป
มันจะห่วงเกินไป
มันจะหวังเกินไป
เดี๋ยวมันจะดูไม่ด
เหรีอ ดูไม่ดีแล้วตัวเองรู้สึกยังไง
อืม อืมก็ ทีแรกก็เจ็บๆ ต่อไปก็เฉยๆ แล้วพอคุยอีกก็เจ็บอีก ก็เฉยๆอีก
ทำใจได้
เออทำไม่ได้ ใครมันจะทำใจได้วะ
ทำใจไม่ได้
อืม
แล้วทำไงอีก
ก็เฉยๆเฉยๆจะให้เขาทำยังไงเล่า
โอ้ เอาทำไมไม่ แล้วทำไมไม่ห้ามเหรอ
อ๋อห้ามได้เหรอ ตัวอย่าคุยสิ เอามานี่ไม่ต้องคุยเลยอย่างนี้เหรอ
อ่ะแล้วทำไมไม่เลิกทำอย่างนั้น
ก็ไม่ทำอ่ะ เดี๋ยว
เอา มันดีเกิน
เดี๋ยวโดนด่า
ใครด่า ใครด่า
ก็ตัวไงจะด่าเขาอย่ามายุ่งอย่างนี้หรอ
ด่ามา เขายังไม่เคยด่าเขาเคยด่ากับตัวแบบนั้นไหม
บัวบ่เคยหยานซื่อ
เคยไหม
ๆ ไม่เคย
แล้วทำไม
ก็กลัว ก็กลัวเฉยๆ ก็กลัวไว้เฉยๆ เลยไม่ทำไง
นี่ดีเกิน ดีเกินคน
บ่ปากบ่บอกยันเจ้ารำคาญ
แล้วทำยังไง ไม่เป็นเพลงลูกทุ่งเลยล่ะ
อืม อ๋อ ทำหน้าอย่างนี้ด้วยอ๋อ